สวัสดีครับลูกค้าผมเจษฎานะครับผม
เดี๋ยวครับ ครับผม
รถลูกค้าทะเบียน267นะครับ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเชิญตรวจสอบที่รถเลยครับ รายการที่ซ่อมไปวันนี้นะครับ ก็จะมีตัวกันชนหน้าเป็นรายการเปลี่ยนนะครับแล้วก็จะมีพับในกระจังตัวนี้นะครับ
ครับ
เป็นรายการเปลี่ยนนะครับผม
ครับผม
แล้วก็จะมีพวกคานปิดหัวแก๊สซีนะครับแล้วก็โครงกันชนด้านในตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าหมดเลยนะครับ ด้านใน
ครับ
ตัวงานสีลูกค้าสามารถตรวจเช็คได้เลยนะครับ
ครับ
ผมยังรับประกันงานต่ออย่างนี้6 เดือนนะครับผมในกรณีที่มีปัญหานะ ลูกค้าสามารถถือใบรับประกันเข้ามาหาผมได้เลย
โอเคครับ
ตัวนี้ลูกค้ามีติดปัญหาตรงงานซ่อมในส่วนตรงไหนหรือเปล่าครับผม
ไม่มีติดปัญหาครับผมสีก็โอเคครับเหมือนเดิมเป๊ะ
โอเคนะครับผม
เนียน
ตอนนี้ถ้าลูกค้ามีโอกาสแนะนำศูนย์บริการให้กับเพื่อนลูกค้าลูกค้าจะแนะนำหรือเปล่าเอ่ย
โอ้แนะนำครับผมพอดีโรงงานผมนั้นมีแต่คนใช้รถ ISUZU ครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำมาเลย
โอ้ดีมากเลย ขอบพระคุณมากนะครับผมขอบพระคุณนะครับอันนี้คือจะรถลูกค้านะครับ
ครับครับครับ ครับ ครับครับ
เชิญที่รถเลยครับ รถเลย เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผมขอบคุณมากครับ